สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องแฟนคลับตัวยงแฟนคลับ MV2 ตำนานและการเล่าเรื่องกับเมเมอลิส มือใหม่หัดเล่า ค่ะก็มาเจอกับเมเมอลิสอีกแล้วนะคะ คลิปนี้ก็จะมาเล่ากันต่อถึงตำนานเมืองห้าเชียง ต่อจาก EP 1 EP 2 นะคะ ส่วน EP ที่ 3 ก็จะเป็นตำนานเมืองของเชียงรุ้งค่ะ มาฟังกันเลยดีกว่า เชียงรุ้ง 12 ปันนาตั้งอยู่ทางใต้ สุดมณฑลยูนาน ประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีน ชื่อเต็มว่า เขตปกครองตนเองชนชาติไทย หรือไทยลื้อ 12 ปันนา มีความหมายคือ 12 เมือง มีเมืองหลวงอยู่ที่เมืองเชียงรุ้ง ซึ่งในอดีตเป็นเมืองของชาวไทยลื้อ มีอาณาเขตติดกับแขวงหลวงน้ำทา แขวงพงสาลีของประเทศลาวและรัฐฉาน ของประเทศพม่า โดยมีแม่น้ำโขงไหลผ่านตอนกลางเมือง 12 ปันนา เมือง 12 ปันนานั้นได้เป็นราชอาณาจักรหอคำเชียงรุ้ง เมื่อประมาณ 790 ปีก่อน โดยพระยาเจืองหรือสมเด็จพระเจ้าหอคำเชียงรุ้งที่หนึ่ง อาณาจักร 12 ปันนาเริ่มเป็นปึกแผ่น และแผ่ขยายอาณาเขตมากที่สุดในยุคท้าวอินเมือง สามารถขยายอาณาเขตเข้าไปยึดถึงเชียงตุง เมืองแถน เชียงแสน ล้านช้าง จึงเป็นเหตุให้การอพยพชาวไทยลื้อจากเชียงรุ้งและอีกหลายๆหัวเมือง เข้าไปสู่ดินแดนดังกล่าว เพื่อเข้าไปตั้งชุมชน ปกครองหัวเมืองประเทศราช 12 ปันนาดำรงความมั่นคงเฟื่องฟูอยู่ร้อยกว่าปี ก็ถูกรุกรานโดยชาวมองโกล และตกอยู่ในการปกครองของจีนในปีพ.ศ. 1833 ต่อมาได้เปลี่ยนชื่อจากชื่อภาษาไทยลื้อมาเป็นภาษาจีน และเจ้าผู้ครองนครชาวไทยลื้อ ถูกเรียกว่าเจ้าแสนหวีฟ้า หลังจากที่พม่าได้ก่อตั้งอาณาจักรตองอูและขยายอาณาเขตของตนไปทางตะวันออก พม่าได้ยึดเมือง 12 ปันนา จากนั้นจึงได้แบ่งเมืองสิบสองปันนาออกเป็น12หัวเมือง ได้แก่ เมืองไฮ เมืองม้าง เมืองหุน เมืองแจ้ เมืองฮิง เมืองรวง เมืองอิงู เมืองรา เมืองพง เมืองอู่ เมืองอ่อง และเมืองเชียงรุ้ง จึงเรียกเมืองเหล่านี้รวมกันว่า 12 ปันนา และในช่วงสมัยนี้เป็นช่วงเวลาที่วัฒนธรรมพม่าและพระพุทธศาสนาได้เข้าแผ่ขยายเข้าไปในเขต 12 ปันนา ในสมัยสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช หลังจากพระองค์ได้ส่งทัพมาตีเมืองเชียงใหม่ และอาณาจักรล้านนาจากพม่าแล้ว ได้โปรดให้พระเจ้ากาวิละเป็นแม่ทัพ ยกไปตีเมืองเชียงรุ้งและกวาดต้อนพลเมืองชาวไทยลื้อใน 12 ปันนา ไทยลื้อเมืองยวน เมืองล่า ชาวไทยขืน และชาวไทยใหญ่จากเมืองเชียงตุง มาอยู่ที่เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน พะเยา และน่าน เป็นจำนวนมาก อันเป็นวิธีฟื้นฟูอาณาจักรล้านนา เพราะในช่วงก่อนหน้านั้น พม่าได้กวาดต้อนชาวล้านนาไปอยู่ที่ภูกามและมันดาเลย์เป็นจำนวนมาก เชียงรุ้งถูกยื้อแย่งดึงโดยอาณาจักรใกล้เคียงไปมาอยู่ไม่นาน กระทั่งยุคสมัยแห่งการล่าอาณานิคมในช่วงรัชกาลที่ 4 และรัชกาลที่ 5 ทั้งอังกฤษและฝรั่งเศสเข้ามาและให้พม่าไปอยู่กับอังกฤษ 12 ปันนาให้อยู่กับจีนปกครอง เชียงตุงไปกับพม่า และฝรั่งเศสคุมลาว กัมพูชา และเวียดนาม ช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง จีนปกครองเมืองเชียงรุ้ง ถูกยุบจากอาณาจักรที่มีเมืองหลวงให้เป็นแค่หัวเมืองและเจ้าฟ้าปกครองนคร ทั้งหลายก็ถูกปลดให้เป็นแค่สามัญชน หลายๆพระองค์และเครือญาติเชื้อเจ้านายหนีออกจากเชียงรุ้ง อาศัยในหลายๆประเทศ รวมถึงประเทศไทยก็มีหลายพระองค์ ค่ะก็ฟังกันจบไปแล้วนะคะตำนานเมือง5เชียง เชียงที่5ก็คือเชียงรุ้งนะคะ ก่อนจบคลิป แอดเองก็อยากจะออกมาขอบคุณคอมเมนต์ดีๆคำแนะนำดีๆที่ เม้นกันมาใต้คลิปนะคะยอมรับว่าแอดเล่าไม่เก่ง เพิ่งจะหัดเล่าค่ะแต่เป็นคนที่ชื่นชอบในเรื่องราวเหล่านี้ ชอบที่จะศึกษาเรื่องเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ก็เลยอยากจะทำคอนเทนต์แบบนี้ขึ้นมา ทำจากสิ่งที่เราชื่นชอบ ขอบคุณคอมเมนต์ดีๆนะคะ แล้วก็มีอะไรก็ติติงกันมาใต้คลิปได้ค่ะแอด น้อมรับทุกคำติเตือนค่ะ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ เพื่อแอดจะมีกำลังใจพัฒนาทำคลิปดีๆต่อไปเรื่อยๆค่ะ คลิปหน้ามาติดตามกันต่อไปว่าแอดจะ เล่าเรื่องตำนานหรือว่า ประวัติ ของเมืองไหนบ้างก็มาคอยฟังกันนะคะมาคอยชมกันนะคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ